สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันกับสาวอรเลขเด็ดนะคะกับแนวทางหวยฮานอยนะคะมัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้นะคะก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะคะก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามทางช่องด้วยนะคะพี่ๆเนาะส่วนท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มไลน์นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆสนใจก็แอดมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ โอ เอ็น นะคะ เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็แอดมาได้นะคะ ในกลุ่มนะคะก็จะมีหวยหุ้นนะคะลงให้เนาะตั้งแต่รอบเช้าเลยนะคะดาวโจนส์จนถึงรอบดึกดาวโจนส์นะคะ ในกลุ่มก็จะลงตั้งแต่รอบเช้านิเคอิเช้าบ่ายนะคะจีนฮั่งเส็งไต้หวันนะคะเกาหลีสิงคโปร์นะคะในกลุ่มก็จะลงให้ประมาณนี้นะคะหวยหุ้นเนาะท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางนะคะสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆท่านใดที่มารับชมนะคะขออภัยด้วยเนาะจับตัวผิดนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นไปที่ห้ากับหนึ่งนะคะพี่ๆตัววิ่งตัวรูดเม็ดเดียวที่ห้านะคะหนึ่งนี่เขามาแค่หลักร้อยนะคะ ถือว่ามาแค่เลขวิ่งเนาะ วิ่งรูดที่ห้านะคะ เม็ดเดียวห้านะคะเมื่อวานนี้ท่านใดนำห้าไปรูดวิ่งยินดีด้วยนะคะเมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะ รอบแรกนะคะเฉพาะกิจสองสี่เก้ากับเจ็ดห้า รอบแรกนะคะเข้าเจ็ดห้านะคะพี่ๆท่านใดนำห้าไปรูดวิ่งเข้าไปในคู่นี้นะคะพี่ๆมาในตัวกลับนะคะสายรูดวิ่งยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ส่วน บนนี่หลุดนะคะ รอบพิเศษ สาม สอง สี่กับสี่ สามนะคะรอบนี้ ตัววิ่งตัวรูดนะคะหลุดไปในรอบพิเศษ ส่วนรอบปกตินะคะพี่ๆรอบปกตินี่มาบนมาล่างเลยนะคะห้าเนาะถ้าในนำห้าไปรูดวิ่งน้องแอดยินดีด้วยนะคะห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้ามาสองรอบ วิ่งรูดที่ห้า เข้าไปที่ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด ห้าแปดนี้น้องแอดเน้นให้นะคะพี่ๆก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่นำห้าไปรูดวิ่งในรอบปกติมาบนล่าง ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะท่านใดนำห้าไปรูดวิ่งนะคะส่วนในตารางเข้าห้าแปดนะคะพี่ๆห้ากับแปดนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะสามแปดหกกับห้าศูนย์มาอีกแล้วนะคะวิ่งรูดที่ห้านะคะ เข้าไปที่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่น้องแอดเน้นให้นะคะพี่ๆเข้าไปในสายรูดวิ่งนะคะห้าศูนย์มาในตาราง ส่วนสามแปดหกนี้หลุดไปนะคะสรุปนะคะเมื่อวานนี้ท่านใดนำห้าไปรูดวิ่งเข้าไปรอบแรก ห้าเจ็ดแล้วก็มารอบปกติมาบนมาล่างห้าเจ็ดกับห้าแปด ส่วนรอบ วี ไอ พี มาห้าศูนย์นะคะ มาในตัวเน้นห้าศูนย์กับห้าแปดนะคะสรุปเมื่อวานนี้เด้งๆกันเลยเนาะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะเสียงแหบแห้งนะคะช่วงนี้ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสรุปเมื่อวานนี้ยินดีกับทุกท่านนะคะท่านใดมีโชคลาภอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็ตามนี้เลยนะคะพี่ๆเนาะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะเดี๋ยวมารับชมนะคะของวันที่ ยี่สิบเก้ากันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะก็ฝากคำเตือนนะคะตัวเลขทุกตัว ได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะเด่นไปที่เก้านะคะสำหรับฮานอย เก้าแล้วก็ สี่นะคะพี่ๆสำหรับตัวเด่นนะคะใน สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ส่วนท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะในวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดที่ เก้านะคะท่านใดไม่ชอบเก้าเอาสี่นะคะ ลองไปพิจารณาดูนะคะพี่ๆ เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพระตรงกับวันออกพรรษานะคะพี่ๆก็เป็นวันพระใหญ่เนาะก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะโชคดีเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็มีความสุขกับวันหยุดนะคะ หาเวลาไปทำบุญด้วยเนาะพี่ๆเสริมดวงเสริมบุญให้กับตัวเองนะคะ มีแปด มีหก แล้วก็มีหนึ่ง มีเจ็ดนะคะพี่ๆตัวเด่น เด่นก็จะเด่นที่เก้ากับสี่ ในสูตรนี้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะในสูตรนี้ ก็จะเป็น เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าห้านะคะพี่ๆท่านไหนชอบตัวเน้นก็ตามนี่ได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ